นิทานเรื่องสามสิ่งที่ดีที่สุด เศรษฐีคนหนึ่งในชีวิตของเขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ลึกๆแล้วเขากลับรู้สึกว่าตนเองยังขาด สามสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต สิ่งแรกก็คือ การกระทำที่ดีที่สุด ทั้งๆที่เขาเป็นคนพูดเก่ง อัธยาศัยดี มีความรอบคอบ ใครๆก็ล้วนชื่นชมในตัวเขา แต่เหตุไฉนเขาจึงมิรู้สึกว่าเป็นสุขดังที่ควรจะเป็นเลย ถ้าเช่นนั้นเราต้องทำอะไรล่ะ ถึงจะเป็นการกระทำที่ดีที่สุด เศรษฐีเฝ้าถามตัวเอง สิ่งที่สองที่เขารู้สึกว่าขาดคือคนที่ดีที่สุด เศรษฐีมีลูกหลาน ญาติมิตร และบริวารล้อมรอบ ล้อมหน้าล้อมหลัง เอาอกเอาใจมากมาย แต่หลายครั้งคนเหล่านั้นก็เข้ามาพร้อมผลประโยชน์ มิหนำซ้ำยังนำความทุกข์ใจมาให้อีก ถ้าเช่นนั้นใครล่ะคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา คนที่จะทำให้เรามีความสุขได้จริงๆ เศรษฐีครุ่นคิดเพื่อหาคำตอบ สิ่งที่สามก็คือ เวลาที่ดีที่สุด เศรษฐียังมีเวลาเหลือเฟือที่จะแสวงหาความสุขได้มากเท่าที่ต้องการ แต่ทว่ายิ่งเขาใช้เวลากับการแสวงหาความสุขมากเท่าไหร่ เขาก็รู้สึกว่าชีวิตของตนเองว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น เวลาที่เราอยู่กับความบันเทิง เรามีความสุขก็จริง แต่ก็เป็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา เวลาที่จะทำให้เรารู้สึกเป็นความสุขอย่างแท้จริงนั้น มันคือเวลาไหนกันแน่ เศรษฐีตั้งคำถามกับตัวเอง แต่ก็ไม่เคยสักครั้งที่จะได้คำตอบ เมื่ออึดอัดคับข้องใจมากเข้า เศรษฐีถึงกับออกประกาศว่า ถ้าใครสามารถให้คำตอบอันน่าพอใจแก่เขาได้ ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด ใครคือคนที่ดีที่สุด และเวลาไหนคือเวลาที่ดีที่สุดแล้ว เขาจะมอบรางวัลให้แก่ผู้นั้นอย่างงาม แน่นอนว่าเมื่อประกาศนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้คนก็หลั่งไหลมา ให้คำตอบแก่เศรษฐีอย่างมากมาย ทว่าไม่มีใครสักคนหรือแม้แต่คำตอบเดียวที่ทำให้เศรษฐีรู้สึกถึงคำตอบที่เฝ้าหา วันหนึ่งเศรษฐีมีธุระต้องเดินทางไปยังต่างเมือง ระหว่างทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบ้านเรือนของชาวบ้านตั้งอยู่อย่างประปราย เศรษฐีและบริวารซึ่งเดินทางมาถึงนั้นรู้สึกเหนื่อยล้าและกระหายน้ำ ประจวบเหมาะกับได้เห็นชายชราคนหนึ่งกำลังผ่าฟืนอยู่หน้าบ้าน ทั้งหมดจึงเดินทางไปหาเพื่อขอพักเหนื่อยและขอดื่มน้ำ ได้สิ ได้สิ ชายชราบอกอย่างดีใจ แล้วไปตักน้ำจากตุ่มมาแจกจ่ายให้กับคนทุกคนที่อยู่ในขบวนของเศรษฐี และทุกๆครั้งชายชราก็พูดกับผู้ที่รับน้ำไปว่า อย่างมีความสุขว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ เศรษฐีกับบริวารต่างงงงวยว่าชายชราจะมาขอบคุณพวกเขาทำไม ในเมื่อพวกเขาต่างหากที่เป็นฝ่ายมาขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครกล้าถาม ตอนนั้นเองมีชาวบ้านหามคนป่วยอาการหนักมาให้ชายชรารักษา ชายชรารีบให้คนป่วยนอนพัก จากนั้นก็ทำการเช็ดตัว แล้วใช้สมุนไพรรักษาอย่างเอาใจใส่ น่าอัศจรรย์ใจในเวลาไม่นาน ผู้ป่วยคนนั้นก็มีอาการดีขึ้น จนสามารถลุกขึ้นนั่งได้ เศรษฐีสังเกตเห็นว่าชายชราไม่เอาเงินค่ารักษาจากคนป่วยเลยสักสตางค์เดียว มิหนำซ้ำ ก่อนคนป่วยและญาติๆของเขาจะลากลับ ชายชรายังหันไปบอกพวกเขาอย่างมีความสุขอีกว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ เมื่อทนสงสัยต่อไปไม่ไหว เศรษฐีจึงถามชายชราออกไปว่า นี่แน่ลุง ทำไมลุงไม่เก็บค่ารักษา แถมยังไปเอาคำว่าก้มหัวขอบคุณพวกเขาอีกล่ะ ทั้งที่เขาก็เป็นฝ่ายมาขอให้ลุงช่วยแท้ๆ ชายชราหันมาตอบ พร้อมรอยยิ้มว่า จะเอาเงินไปทำไมล่ะพ่อ ในเมื่อพวกเราได้ทำให้เกิดสามสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแล้ว เศรษฐีสะดุดใจในคำตอบของชายชรา เขาถามกลับไปทันทีว่า สามสิ่งที่ดีที่สุดของลุงมันคืออะไร ชายชราตอบว่า อย่างแรกฉันจะได้ช่วยเหลือคนอื่น การช่วยเหลือคนอื่นทำให้ฉันมีความสุขมาก นั่นหมายความว่าพวกเขาช่วยให้ฉันได้พบกับการกระทำที่ดีที่สุด อย่างที่สอง เพราะต้องช่วยพวกเขา ฉันจึงได้พบคนที่ดีที่สุดในชีวิต ใครกันลุงคือคนที่ดีที่สุด เศรษฐีถามอย่างตื่นเต้น ก็พวกเขานั่นแหละคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน เพราะพวกเขาทำให้ฉันมีโอกาสทำความดี และรู้จักการกระทำที่ดีที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุดอย่างละสามล่ะ สิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่สามก็คือฉันได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขาก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะทุกครั้งที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น ฉันจะมีความสุขมากๆ และการช่วยพวกเขาเพียงครั้งเดียวกลับทำให้ฉันได้พบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตถึงสามอย่าง เพราะอย่างนั้นฉันจะไปเอาเงินเขาได้อย่างไร นอกจากนั้นฉันต้องการขอบคุณเขาด้วย เศรษฐีได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกเบิกบานใจ เขากล่าวขอบคุณชายชราที่ทำให้เขาได้พบกับคำตอบสามข้อที่ค้นหามานาน และได้เข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำมากที่สุด จากนั้นเศรษฐีก็รับเป็นผู้อนุเคราะห์ เปิดสถานพยาบาลแบบไม่เก็บค่ารักษาใดๆ ให้แก่ชาวบ้าน โดยให้ชายชราเป็นผู้การกระทำการรักษา และสอนวิชาการรักษาโรคให้แก่คนรุ่นหลังที่มีการช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เธอทั้งหลายประโยคหนึ่งบอกไว้ว่า หัวใจจะมีความสุขมากที่สุดยามที่มันตื่นเต้นเพื่อคนอื่น เห็นจะจริงเป็นที่สุด เพราะเวลาที่เรากระทำอะไรดีๆ เพื่อตัวเอง เราก็มีความสุขอยู่หรอก แต่พอเราทำอะไรดีๆ เพื่อคนอื่น ได้เห็นรอยยิ้มของเขา เพราะการช่วยเหลือจากเรา เราไม่เพียงแต่มีความสุข แต่หัวใจเรายังอิ่มเอิบและตื่นเต้นไปกับความสุขของเขาอีกด้วย อยากหาความสุขให้ตนเองไม่ต้องดิ้นรนขวนขวาย แค่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ผู้อื่นอยู่เสมอ เราก็จะได้พบความสุขนั้นแล้ว